สวัสดีเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง lifewithfarang นะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นว่าตอนนี้เพชรอยู่บนรถไฟค่ะ เพชรไม่ได้อยู่ที่บ้าน แต่ตอนนี้เพชรอยู่ไหนนั้นไปดูด้วยกันเลยค่ะ
อินโดนีเซีย สิงคโปร์ เดนมาร์ก ยุโรป ไทยแลนด์
เพื่อนๆค่ะ ตอนนี้เพชรยืนอยู่หน้าสถานีฮาลิมแล้วค่ะ เป็นสถานีที่เปิดใหม่ มีผู้คนมากมายเลยนะคะ ที่กำลังรอขึ้นรถไฟ
รถไฟความเร็วสูงจากจาการ์ตามุ่งหน้าสู่บันดงขบวนนี้ระยะทางทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสอง กิโลเมตร
เพชรได้เริ่มต้นออกเดินทางมาตอนเช้านะคะ นั่งรถไฟ แอล อาร์ ที มา สถานีของ แอล อาร์ ที นะคะ อยู่ตรงนี้เชื่อมต่อไปกับสถานีรถความเร็วสูงด้านนี้เลยค่ะ เชื่อมแบบว่าเชื่อมจริงๆ สถานีฮาริมไปสถานีฮาริม speed train ไปดูข้างในกันค่ะ ด้านหลังเนี่ยค่ะเพื่อนๆเป็นทางเข้าป้ายแบบทันสมัยนะคะ โอ้โห มีหนึ่ง สอง สาม มีลิฟต์ ไปดูไปดู เพื่อนๆค่ะ ตอนนี้เพชรยืนอยู่หน้าสถานีฮาริมแล้วค่ะ เป็นสถานีที่เปิดใหม่สำหรับรถไฟ speed train ด้านในเป็นยังไง เราไปดูกันเลยค่ะ ตรงหน้าของเรานี้ก็เป็นรูปภาพทั้งหลายนะคะ ที่ผู้คนมาถ่ายรูป มาเฉลิมฉลองความสำเร็จของรถไฟความเร็วสูงของอินโดนีเซีย ตอนนี้เพชรก็ยืนอยู่หน้าโซนออกตั๋วแล้วค่ะ เดี๋ยวเอา คิว อาร์ code หรือรหัสการจองของเราที่จองมา เพื่อไปออกตั๋วตรงนี้ ไม่เกิน สิบ วินาทีค่ะ เราก็ได้ตั๋วกันมาแล้ว มาดูหน้าตั๋วกันนะคะ รถไฟจะเริ่มออกเดินทางที่ แปดโมงสี่สิบ ทางเข้าค่ะ ออกตั๋วตรงนี้ แล้วก็ขึ้นตรงนี้เลยค่ะ ตอนนี้เพชรขึ้นมาชั้นสองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โซนด้านหลังของเรานี้ก็จะเป็นที่นั่งรอค่ะ โซนลิฟต์อยู่ตรงนู้นนะคะ สิ่งที่มหัศจรรย์มากเลยก็คือชั้นสองมีร้านขายอาหารข้างนอกเรียบร้อยแล้วค่ะ ไวมากจริงๆ สถานีเพิ่งจะเปิดได้หนึ่งอาทิตย์นะคะ ถึงมาถึงจุดนี้เราก็ต้องสแกนกระเป๋า เดี๋ยวเราไปสแกนกระเป๋ากัน พอเข้ามา อุ๊ย sorry มาอัสมาอัส พอเข้ามาถึงนะคะ เราก็จะเจอตรงนี้เลยค่ะ เพื่อนๆค่ะ นี่คือรูปจำลองของรถไฟ speed train ลำแรกของอินโดนีเซียค่ะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ประกาศขึ้นรถไฟแล้วค่ะเพื่อนๆ ดูแล้วแบบว่าผู้คนเยอะมากนะคะ ผู้คนอินโดนีเซียให้ความสนใจกับรถไฟใหม่เป็นจำนวนมากเลย คือหน้าจอด้านบนเคลียร์มากเลยค่ะเพื่อนๆ รอบของเพจเป็น จี หนึ่งหนึ่งเก้า นะคะ ดูได้ตรงนี้ จี หนึ่งหนึ่งเก้า รอบ แปดโมงสี่สิบห้า แล้วก็จะมีรอบ จี หนึ่งหนึ่งสองสาม รอบ เก้าโมงสี่สิบหก เช้านี้มีสองรอบ Anda where you from?
Indonesia. Here.
Uh, from Jakarta.
Iya, Jakarta.
Ah, saya
From Thailand.
Tika.
Vietnam.
Kuningan.
Oh,
<laughs> Dari Thailand. อ่าสวัสดีค่ะ
Thailand. สวัสดีค่ะ
เอ๊ะถามพี่ๆด้านข้างแล้วนะคะ รถไฟความเร็วสูงในอินโดนีเซียเรียกว่า Kereta Cepat ค่ะเพื่อนๆ Kereta แปลว่า train cepat What it mean cepat? Fast?
Penumpang kami hormati.
Ah, speed. Cepat.
Please locate your luggage at the duty-free at the counter gate number one two for ticket check operation.
ตอนนี้เพชรก็ขึ้นมา ผ่านประตูมาเรียบร้อยแล้วค่ะ กำลังจะขึ้นไปบนชานชาลา ตื่นเต้นมากเลยตอนนี้แบบว่าไม่เคยขึ้นรถไฟความเร็วสูงในอินโดนีเซียมาก่อน แล้วประเทศไทยก็ไม่เคยขึ้น ตื่นเต้น ตื่นเต้น รู้สึกว่าบันไดเลื่อนอันนี้จะยาวมาก ในความที่ตื่นเต้นอะนะ ขนลุกอะ เออ ตื่นเต้น โอ้โฮ เพดาน มีช่องแสง เพดาน โอ้โฮ มาแล้วค่ะเพื่อนๆ ด้านหลังของเพชรนี่เอง ก็คือรถไฟความเร็วสูงของอินโดนีเซียลำแรก Selamat pagi อ๋อ Can sit everywhere? Can sit on seat? This one ini อ่า โอ้ เพื่อนๆค่ะ ด้านหลังของเพชรนี่เอง ก็คือรถไฟความเร็วสูงของอินโดนีเซีย ขอสัมผัสหน่อยนะคะ อู้หู เย็นน่ะ นึกว่าจะร้อน นี่คือหน้าต่างที่มีผู้โดยสารนั่งข้างในแล้ว โอ้โฮ นู่น ยาวไปถึงนู่นเลยค่ะ โอ้โฮ สถานีก็ดูทันสมัยนะคะ มีเส้น มีเตือนว่าลายแบบไหนห้ามผ่านเข้าไปนะคะ ลายนี้คือจุดที่ยืนได้ ลายนี้เวลารถไฟวิ่งอย่าเดินนะคะ โอ้โห มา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  ขอขึ้นเลยก้าวแรกเลยแล้วกันค่ะเพื่อนๆ มีช่องว่างนิดหน่อยนะคะ ขอขึ้นเลยก้าวแรก <sighs> อู้ อ๋อ ฝั่งนี้ว่าง เอาฝั่งว่างแล้วกัน พื้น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  อืม ช่องระหว่างนะคะ ชั้นวางกระเป๋า ห้องน้ำ เดี๋ยวเราค่อยมาดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำมีสอง อ่าฮะ ประตูอัตโนมัติมาแล้ว อุ้ย ที่ยังว่างเยอะเลย ที่ยังว่างเยอะเลย อ๋อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่า โอ้ ที่ตรงนี้ดีนะ กระจกฟางนั่งตรงนี้แล้วกันละค่ะ ที่ตรงนี้กว้าง เดี๋ยวลองเก็บกระเป๋าข้างบนก่อนนะคะเพื่อนๆ ดูซิว่าจะเก็บกระเป๋าได้ดีไหม เอื้อมถึงหรือเปล่า ปึ๊บ อ้อ perfect ดีมาก ดีมาก มีกระเป๋าสองใบนะ ลูกสาวโอ้ มามา เริ่มการรีวิวเลยละกันค่ะ ตอนนี้ผ้าม่าน โอ้ย ผ้าม่านปิดแดดได้ดีมาก เดี๋ยวลองเอาขึ้นกัน เลื่อนง่าย อึ๊บ ค่ะ ว้าว เพื่อนๆ อันนี้สุดยอด Digital seat number เพื่อนๆ ว้าว สุดยอดมาก โอ้ this one for แขวนเสื้อแจ็คเก็ตนะ มีหมอนน้อยๆให้หนึ่ง This one for what? ปุ่มตรงนี้นะคะเพื่อนๆ เพชรก็เอ๊ะไว้ทำอะไร แล้วก็ถามพี่ๆด้านหลังบอกว่า แขวนถุงได้ แขวนกระเป๋าใบเล็กๆได้ หรือแขวนแจ็คเก็ตได้ อ่า มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่นั่งกันนะคะ ตอนนี้เบาะน้อยๆ ก็น่ารักดีนะ อ่ะ ไว้หนึ่ง ปรับได้ไหมเนี่ย ลองดูการปรับเบาะ อ่า ปรับได้สบายมากประมาณ สี่สิบห้า องศา อ่ะ เอาขึ้นเกรงใจพี่ข้างหลังนะ อ่า มาดูตรงนี้ อันนี้ดีมากก็คือ วางเล็บท็อปได้หนึ่งอันเลย สามารถวางเล็บท็อปแล้วพลาสติกแบบไม่หนักไม่เบาเกินไป วางแก้วได้หนึ่งนะ อนาคตคงมีเครื่องดื่มเสิร์ฟ แต่ตอนนี้เป็นการพร้อม เป็นการเตรียม เป็นการจำลองการวิ่งจริง ทดสอบการวิ่งอยู่ ก็เลยยังไม่มีอาหารเสิร์ฟมาตรงนี้นะ ปรับเก็บง่าย สะดวกสบาย เบาะตรงนี้ก็บอกเลยว่าอย่าวางของที่น้ำหนักเกิน ยี่สิบห้า กิโล เบาะข้างหน้า มีถุงน้อยๆนะ ถุงใส่โทรศัพท์ ใส่เครื่องชาร์จอะไรอย่างงี้ ใส่ได้ เบาะคู่ก็จะมีสองสีด้วยกัน เห็นไหม สีน้ำตาล สีฟ้า ชอบ ชอบอันเนี้ยแบบ เนี่ย ตรงนี้ดูหรูอะ ผนังรถไฟ ขอบกระจกใสกริ้ง ใสมาก ใสมาก ชอบขอบนี้มาก หนา วางแขนอะไรเงี้ย สะดวก วางโทรศัพท์เงี้ย สะดวก ฝั่งนี้ที่นั่งจะเป็น F นะคะ ที่เพชรนั่งอยู่เป็น F แบบหรูมากนะ โอ้โห
Oh gini. Ini buka tutup nih kan. Ya,
อันนี้เป็นเคาน์เตอร์ อ๋อ นี่เป็นที่นั่งแบบว่า นั่งทานอาหารนะ อนาคตแบบมีอาหารขายเงี้ย ก็มานั่งเป็นบาร์ บาร์ ตอนนี้ยังไม่มีอาหารขาย
Jadi nggak kebanyakan potongannya. Eh apa namanya? Nggak kepanjangan shotnya.
Nggak roll, ya.
Ha.
Di satu satu kah? Ini satu?
Uh, enam.
Totally enam. Oh.
Oh, totally uh, six, uh, eight, eight things,
Eight. Ah, this is num.
eight, uh, eight class.
Bisa saya bisa walk there? Bisa.
Yes, you can.
Terima kasih. Oh, number six.
Uh, until you work uh, uh, and uh, to first class
Oh, this six, so two more.
tomorrow, and uh, the last one is first class.
First, oh, first class.
Yeah,
Saya bisa first class?
bisa.
Oh, terima
Uh, to take a
Pic video.
video or uh, capture a moment, you can.
Ah. Bisa?
Iya,
Wow.
silakan.
Terima kasih. ตอนนี้รถไฟยังไม่ออกวิ่งนะคะ ก็เดินมาสำรวจด้านหน้าคนน้อยอะ คนน้อย Selamat pagi นี่เป็นตู้สุดท้ายแล้วค่ะ ตู้สุดท้ายแล้ว คนน้อย อันนี้เป็น Business Class นะ ว้าว Business Class จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีแค่เก้า seat เท่านั้นเอง Business ที่นั่งแบบ เบาะนะ หน้าต่างบานใหญ่ เพื่อนๆคะ ตอนนี้เพชรนั่งอยู่โซน Business ค่ะ ดูว่า ปรับได้ขนาดนี้นะคะ Business นั่งหน้าสุดเลย โซน Business จะอยู่โซนหน้าของรถไฟเลยค่ะ มีทั้งหมด เก้า ที่นั่งด้วยกัน หน้าต่างบานใหญ่ พื้นที่แบบกว้างขวางมาก นี่คือรถไฟอินโดนีเซีย
Wes. Miss?
Ah, Anda Indonesia?
Yes.
Ah, saya Thailand.
Oh, Thailand.
Ya. สวัสดีค่ะ <laughs> Bye bye Sampai jumpa. ขออนุญาตดูห้องน้ำของ Business Class หน่อยนะ ฮะ โอ้ย ห้องน้ำเล็ก เราไป Economy ของเราดีกว่า นี่ฝั่งนี้ เอ๊นี่คือตู้ที่หนึ่งนะ อุ้ย ตู้ที่แปด ตู้สุดท้าย ตู้ที่แปด ไปไป กลับไปที่นั่งของเราดีกว่า Selamat pagi selamat pagi อ่า saya เช็คห้องน้ำนะ toilet toilet อ่า toilet นะ อ๋อ have a small toilet and big toilet เหรอ
Yes.
Small and big อ่า
And big uh, toilet difabel.
ฮะอ๋อ
Difabel. Yes.
this one close the door already รถไฟปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขบวนที่เจ็ด รถไฟปิดประตูแล้วค่ะ เงียบสงบดีมาก ออกตัวแล้ว รถไฟออกตัวแล้ว
Relasi Jakarta-Bandung
รถไฟออกตัวแล้ว
dengan pemberhentian di stasiun Padalarang dan mengakhiri perjalanan di stasiun Tegalluar. Kami yang bertugas atas nama P T K C I C mengucapkan terima kasih atas kepercayaan Anda telah menggunakan jasa layanan kereta cepat relasi Jakarta-Bandung. Selamat menikmati perjalanan Anda. Terima kasih. Dear passengers, welcome to the Jakarta-Bandung High Speed Railway. This train will stop at Padalarang Station and the last destination at Tegalluar Station. On behalf of K C I C Company and the crew on duty, to say thank you for traveling with us and enjoy your trip.
ตอนนี้รถวิ่งมาสักพักแล้วนะคะ ยังไม่รู้สึกการเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้น ยังเดินได้แบบสะดวก เดินคล่องนะ ใส่รองเท้าส้นสูง แล้วเราก็มาถึงที่ของเราแล้ว ข้างนอกมืดอะ อ่า โอ้ มุดใต้อุโมงค์ออกมานะคะ มาค่ะเพื่อนๆ เรามาพิสูจน์ The Moment กัน เห็นเขาบอกว่าตั้งเหรียญกันที่นี่แล้ว จะได้นะคะ เหรียญแรกเป็นเหรียญของยุโรป อ่ะ ตั้ง อ่า เหรียญของยุโรปตั้งได้ดีมาก นี้เป็นเหรียญของอินโดนีเซียนะ เหรียญของอินโดนีเซียจะมีน้ำหนักที่เบานะ ก็จะตั้งได้หรือเปล่า มาดู อ่าฮะ เหรียญยุโรปมีความหนานะคะ ตั้งได้เรียบร้อย อ้า อินโดนีเซีย ตั้งได้แล้วค่ะ อันนี้เหรียญของไทยบ้าง ดูว่าเหรียญของไทยได้หรือเปล่า อินโดนีเซีย สิงคโปร์ เดนมาร์ก ยุโรป ไทยแลนด์ เพื่อนๆคะ ตอนนี้รถไฟก็วิ่งออกมาประมาณ สิบ นาทีแล้วนะคะ speed ตอนนี้อยู่ที่ สามร้อยสี่สิบแปด โอ้โห มาดู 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 ทางทั้งหมดนะคะ จากจาการ์ตาสู่บ้านดง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม กิโลเมตร
หนึ่งสิ่งที่เพื่อนๆควรรู้สถานีที่สามคือยังไม่ถึงบ้านดง สถานีสุดท้ายคือเลยบ้านดงแล้วค่ะ นั่นหมายความว่าถ้าคุณจะเข้าตัวเมืองบ้านดง คุณต้องลงสถานีที่สามแล้วก็นั่งรถไฟสามสายที่โชว์อยู่ในรูปนี้ค่ะ เข้าเมืองบ้านดงอีกทีนึง
ยังไม่รู้ว่ารัฐบาลจะตัดสินใจราคาของ ค่าโดยสารยังไงนะคะ ตอนนี้อยู่ใน process อยู่ในขั้นตอนการ ตัดสินใจการ ออกความคิดเห็นกันอยู่ว่าค่าตั๋วจะเป็นเท่าไหร่ ทำไมรัฐบาลของอินโดนีเซียถึงตัดสินใจสร้างรถไฟความเร็วสูงไปถึงบันดง ก็เพราะว่าบันดงมีสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ แล้วก็สถานที่เที่ยวทางวัฒนธรรม รวมทั้งเอกลักษณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภูเขาไฟ อาหาร เทศกาล การแต่งกาย รวมถึงฟาร์มสตรอเบอรี่ก็มีอยู่ที่บ้านดงค่ะเพื่อนๆ ไม่เพียงเท่านี้นะคะ รัฐบาลอินโดนีเซียยังร่วมมือกับบริษัท เค ซี ไอ ซี ก็คือ Kereta Cepat Indonesia China เป็นบริษัทที่ดำเนินธุรกิจรถความเร็วสูงของอินโดนีเซียทั้งระบบเลย เป็นบริษัทที่จัดการร่วมมือกันนะคะ กับรัฐบาลของอินโดนีเซีย
จีนเนี่ยแหละค่ะ เพื่อจะสร้างทางเชื่อมต่อไปอีกไปจนถึงสุราบัญญาเลย อยู่ในการคิดไตร่ตรองแล้วก็ลงมือทำอยู่ค่ะ ว้าว ไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะว่าอินโดนีเซียพัฒนาไปได้ไกลถึงเพียงขนาดนี้ มีอย่างหนึ่งนะคะที่รถไฟความเร็วสูงของอินโดนีเซียแตกต่างกับรถไฟอื่นของอินโดนีเซียเลยก็คือสิ่งนี้ค่ะ ไม่มีที่ปักเท้าไม่มีที่วางเท้า ตอนนี้เวลา เก้าโมงสามสิบสองนาทีค่ะ รถออกเดินทางมาถึงปลายทางเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รถไฟจอดนิ่มแล้วก็ smooth ดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะลงแล้ว
也不换道，
สยาม อ๋อ เย่ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เพชรมาถึงสถานีสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ แต่เพชรมีตั๋วแค่ตั๋วเดียวทำไงต่อล่ะคะ ไม่สามารถใช้รถไฟอันนี้กลับได้ ลงทะเบียนแล้วได้ตั๋วอันเดียว เจ้าหน้าที่เลยแนะนำว่าให้จองแก๊ป
จริงๆ เพชรเลยบ้านดงมาแล้ว ยี่สิบ กิโลค่ะ ลงสถานีผิดจริงๆ ต้องลงสถานีที่ สาม จะทำไงต่อละคราวนี้ เจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย
เจ้าหน้าที่แนะนำมาแล้ว